สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Zohan Channel ครับ วันนี้อยู่ในเกม FIFA 21 อีกเช่นเคยครับ ในซีรีส์ของการทายผลฟุตบอลยูโร 2020 ครับ ซึ่งนะครับยูโร 2020 นี้ก็ดำเนินมาถึงรอบ Knockout แล้วนะครับ ซึ่งคู่แรกของเรานะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติเวลส์นะครับ พบกับทีมชาติเดนมาร์ก นะครับ ทั้ง 2 ทีมก็เป็นทีมอันดับที่ 2 ทั้งคู่เลยนะครับของในกลุ่ม B กับกลุ่ม A นะครับ <laughs> ทำไมต้องพูด B ก่อน <laughs> กลุ่ม A กับกลุ่ม B นะครับ ก็แมตช์นี้ค่อนข้างน่าสนใจครับ ดีกรีของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ ก็สูสีกันทีเดียวนะครับ น่าจะเป็นเกมที่สนุกครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยครับสำหรับ รอบ Knockout แมตช์แรกครับ
Wales, it's always a pleasure to broadcast from the Cardiff City Stadium.
ก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ ในสนามนะครับระหว่าง
I'm Derek Ray, and joining me in the commentary position is the former England defender, Lee Dixon.
เว ลส์นะครับ พบ กับทีมชาติ เดนมาร์กนะครับ
And no question, this ought to be a game that gets pulses racing.
ทั้ง คู่ก็ มีธงชาติที่เป็นสี แดงทั้งคู่เลยนะครับ
It's Wales
กองเชียร์ก็แดง
against Denmark.
พลังงานไปทุก
Cheers, Derek. Yes, excited about this one. Interesting matchup for me.
สนามนะครับเบลเมื่อกี้
Should get a good game here, hopefully.
ทำตาเหลือกนะ เพิ่งเคยเห็นนะครับนักบอลเนี่ย นักเตะทำตาเหลือกอย่างนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นการเคารพเพลงชาติของทางฝั่ง ทีมชาติเวลส์นะครับ อารอนแรมซี่ครับ เบอร์ 10 แล้วก็มีตัวความหวังอย่างแกเรตเบลนะครับสำหรับทางฝั่งเวลส์ น่าสนใจทีเดียวนะครับว่าเบลที่ยังไม่ยิงไม่ได้นะครับ จะมายิงในนัดนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นทางฝั่งของเดนมาร์กนะครับ สู้มาได้ดีครับในรอบ แบ่งกลุ่มนะครับ แต่ ว่า
This is how it looks for the home side.
เสีย คริสเตียนอีริก เซนไปครับ
The emphasis perhaps on keeping things tight at the back, Lee.
วันนี้ ทีมชาติเวลส์นะครับ มาในแผน 5-2-3 นะ
Yeah, I really like this system. Very fluid look about it.
ครับ 5-2-3 เน้นหลัง
It can be five at the back
แน่น
when you haven't got the ball, but those wing backs can push into midfield to make a
นี่ครับ เน้นหลังแน่นทีเดียวฮะ
3-4-3 formation.
แล้ว ก็ตรงกลาง
The width supplied by the wingers to a lone striker.
มี 2 คนไว้คุมเกมครับ แล้วก็ตัวรุก จะเป็นหน้าเป้าแล้วก็มีปีก2ข้างครับ เวลส์ในวันนี้ก็จะมาในชุดสีแดงครับคาดด้วยสีเหลือง ครับมีแถบสีเหลือง 3 ขีดนะครับ อยู่บนบ่าแล้วก็ตรงกางเกง ส่วนทางนี้เป็นทางฝั่งของทางเดนมาร์กนะครับ เสื้อสีขาวกางเกงสีแดง มาใน ระบบ
Let's have a look at the initial 11 for the visitors.
4-3-3 ครับวันนี้
Kasper Schmeichel is the keeper.
แคสเปอร์ ชไมเคิลครับ
Andreas Christensen plays alongside Simon Kjaer in central defence.
เป็น ผู้รักษา ประตู นะครับ
And they line up with just the one striker looking to do a bit of damage.
ของหลัง 4 ตัวพอครับกอง เน้นกลางแน่น 3 คน แล้วก็ตัวรุก 3 คนครับกองหน้าตัวเป้า แล้วก็มีปีก2ข้างเอาละครับเกมเริ่มครับ
And the game begins.
ทางทีมชาติเวลส์นะครับได้เคลียร์ก่อน อยู่ที่แอมปาดู ถึงบอลอยู่แล้วจ่ายออกทางซ้ายวิลเลียมส์
Williams.
มาตรงกลางที่แรมซี่
Ramsey.
เล่นกับแอมบาโด
Ramsey. Ampadu.
โรดอน
Ramsey has it. Chris Mepham.
บอลจะเคลื่อนโดยแรมซี่ครับ สำหรับทีมชาติเวลส์ นะครับ
And it's Connor Roberts.
ยังคลึงบอลกันอยู่ทางนี้ครับทางขวา
Chris Mepham.
แล้วก็ยัดมาตรงกลางไม่แม่นครับเดลานี่ตัดได้วินส่งกลับขึ้นมา
Important interception. Oh, tremendous vision.
ฮอย เบิร์ก เดลานี่คืนหลังครับ
Kea. Well, the big stage often means Gareth Bale.
มาตรง กลางครับวินแล้วก็เจน เซ่นได้บอลครับ
And Lee,
แกเรตเบลเป็น Player to watch ในวันนี้ครับ
what do you expect to see from Bale in this game?
Well, when he's on his game, he's almost unplayable.
นัก เตะที่น่าจับตามอง
His dribbling ability is second to none.
ในแมตช์ นี้
If he gets the ball and runs at you, beware.
บอลอยู่ ที่
Well, they're moving the ball neatly enough.
เดนมาร์ก ครับ
Just looking for that decisive pass.
ฮอยเบิร์ก
Jensen. Jensen.
มาตรงกลาง ครับวิน
It's opening up for them. A real struggle to contain him.
ฮอยเบิร์กจ่ายมาลูกนี้ครับ ได้ช่องครับเดลานี่ยังติดบล็อกเดวิส
And they're going to forge ahead,
ไว้ครับ
but it can't get through.
ยัดมาตรงนี้ก็มงไม่ โดนครับแต่ว่าทางเดนมาร์กยังได้อยู่ครับเจนเซ่น
Comfortable piece of defending.
พยายามหาเพื่อนครับ จ่ายมาทางขวาเดลานี่
Delaney. Delaney.
ฮอยเบิร์ก ให้มา ให้เดลานี่ครับ
Now Thomas Delaney.
วินเสียบอลครับ
Well, it was a menacing attack, but tidied up.
จ่ายมาตรงกลางครับได้กับแรมซี่แล้วแอมปาดูยัดขึ้นหน้าไปครับมัว
Moore.
ไปออกทางซ้าย
And they continue to advance, and a lot of options here.
ครับ เจมส์ ให้กับแอมปาดูครับเล่นกัน2คนยัดมาตรงกลางที่แรมซี่ปล่อยบอลมัว
Ramsey.
จะให้เบลครับไม่ได้ครับไม่ผ่านทางแนวรับ
Really vital interception here.
บอลอยู่ที่เจนเซ่น ลากมาทางซ้ายครับริมเส้น ตบเข้ากลาง
Højbjerg.
ถอยเบียกให้มาครับวิน
Now Thomas Delaney. Delaney.
เดลานี่ครับ
Precise ball movement.
บอลจะเป็นการของบอลระหว่าง
Delaney.
ของทางเดนมาร์กซะเป็นส่วนใหญ่ครับ
And Højbjerg with it.
ช่วงนี้ แผน 4-3-3 ของเขาครับทำให้ตรงกลางนี่3คนน่าจะได้เปรียบของทางฝั่งเวลส์อยู่พอสมควรครับ
Poulsen. Højbjerg.
ยังต่อบอลสั้นๆกันอยู่ตรงนี้ครับ
Kea.
พยายามหาช่องอยู่ครับ ยัดไปตรงกลาง
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
วิน มาตรงนี้ก็ เลี้ยงเข้ากลางก่อนครับแล้วก็หาตัว เชื่อม
Jonas Wind.
มาที่ทางขวาครับเดลานี่เล่นกับวิน
Now Thomas Delaney. Højbjerg.
จ่ายมาที่เจนเซ่นวินได้บอลพยายามหาเพื่อนครับตัวพักบอลครับยังวินแล้วเสียบอลไปครับบอลไปตกอยู่ที่แรมซี่ครับในขณะนี้ยกมาตรงกลางครับมัว
Really good challenge. And intercepts again.
ติดหอยเบียกแล้วเจนเซ่นครับ ได้ บอลกระจายขึ้นหน้าไปครับวินพยายามพักพิงบอลอยู่ครับแล้วก็พยายามหาเพื่อนเชื่อมอยู่ตรงครับตรงนี้
Can they create something from here? Real danger.
เป็นเจนเซ่นครับได้บอลไหลกลับมาครับหอยเบียกให้ไปเดลานี่ครับ
Højbjerg. Delaney.
ไม่มีช่องครับ
And Højbjerg with it.
แนวแน่นจริงๆครับแนวรับของทางฝั่งเวลส์
Now Thomas Delaney.
ฮอยเบียก พยายามครึ่งบอลอยู่ครับแล้วก็จ่ายกลับหลังมาครับ
Christensen.
คริสเตนเซนไฮครับเจนเซนครับ
On the ball, Jensen.
ยัดมาตรงกลางที่เดลานี่ครับ
Showing patience as well as persistence in the build-up.
วิน เล่นกับฮอยเบียกแล้วก็เป็นวินอีกครั้งหนึ่งครับจ่ายกลับมาโอ้โหคงบอลนานเหลือเกินครับ
Højbjerg.
แต่ว่าพยายามหาช่องอยู่แล้ว
Dangerous looking attack.
เสียบอลให้แอมปาดูไปครับ
High quality defending.
แรมซี่ถ่ายบอลขึ้นหน้าอย่างรวดเร็วครับ มองเพื่อนทางขวาแต่ว่าไม่จ่ายครับยัดเข้ากับตรงกลางเป็นแรมซี่ครับเล่นกับมอ แรมซี่เล่นกับมอได้บอลแล้วคลึงอยู่หาตัวเชื่อมแอมปาดู
Ampadu.
แรมซี่ครับให้สั้นๆกับแอมปาดูแต่ว่าไปเสียท่าครับให้กับทางฝั่งเดนมาร์กครับ
Ramsey's lost the ball.
ฉกบอลกลับมาได้
Jensen.
เจนเซนครับจ่ายเสียครับแรมซี่ตัดได้ทำได้ดี
Not a good pass.
แกเรตเบลครับ ได้บอล
Plenty of room in the wide area.
ครั้งแรกครับกระชากไปจังหวะนี้ครับพยายามหาเพื่อนเชื่อมกับแรมซี่ครับแล้วก็ยัดมาตรงกลางมอครับตอกส้นมาที่แกเรตเบลแอมปาดูเล่นกับมอแล้วก็ตอกส้นตรงนี้เสียให้กับเดลานี่ครับ
Ramsey. Bale. Far from a good pass.
แล้วก็โยกมาตรงนี้เดนมาร์กทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับเป็นทีมชาติเวลส์ตัดได้โอ้โหยัง คืนกลับมาตรงข้างหลังนี้ครับ34นาทีผ่านครับยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันกันนะครับระหว่าง
Davis.
2ทีมนี้
In the perfect position to read it.
แล้วก็เสียบอลให้กับทางเดนมาร์ก ครับจังหวะนี้
The visitors have totally controlled possession, but that doesn't lead to goals necessarily.
นี่ครับ สถิติออกมาแล้วครับเป็น
They haven't created enough.
เดนมาร์กนะครับ
Too slow up front, midfield,
ของบอลเยอะเหลือ เกินครับ 64 ต่อ 36%
very average. The coach, he's not happy at all. He wants more from this team.
นะครับแต่ว่าการของบอลที่เยอะก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีคะแนนหรือว่าจะได้ผ่านเข้ารอบครับจะต้อง
Jensen.
เปลี่ยนเป็นประตูให้
And Højbjerg with it.
ได้ครับ หอยเบียกให้กับวิน
Still pushing for that goal that would see them forge ahead.
วันนี้ ตรงกลางของทาง ฝั่งเดนมาร์กนี่พยายามหาช่องครับแต่ว่า แนวรับ5คนเอาตรงนี้มาที่เขตโทษครับเจนเซ่นพยายามพิงบอลอยู่แต่ว่ายังไม่เจอช่องครับไหลมาตรงกลางครับ
Can he find the angle?
เรดไว้ แล้วไปติดครับจังหวะนี้ได้ลุ้นทีเดียวครับแต่ว่าไม่มีโอกาสจบก็เป็นบอลโต้ของทางฝั่งเวลส์ครับ
Moore. Ethan Ampadu.
โมพยายามหาเพื่อนครับแล้วเจอกับแรมซี่ตรงนี้ครับ
Ramsey.
จ่ายไป ก็ติดอีกครับเสียบอลง่ายเหลือเกินครับทางฝั่งเวลส์
And he read it well, intercepting it.
เคลียร์ นะครับให้ไปที่วินเล่นกับเจนเซ่นครับ
Jensen.
อย่าพื้นหน้าครับด้วยแนวรับของทั้งฝั่งเวล
And Højbjerg with it.
ส์ ที่ค่อนข้างแน่นหนาทีเดียวครับทำให้การเจาะ
On the offensive.
ของทางฝั่ง
Accurate pass upon accurate pass.
เดนมาร์กนี่ก็ทำได้ลำบากครับแล้วเขาไม่ค่อยอยากเสียบอลด้วยแล้วลูกโยนนี่ไม่มีเลยมีแต่เชื่อมเท้าสู่เท้าครับ
Delaney.
ก็จะเจาะยากหน่อย ครับถ้าเล่นบอล
You can sense the threat is there.
มิตินี้ หมดเวลาในครึ่งแรกแล้วนะครับตรงนี้เป็นจังหวะของวิน
Can he take them on and beat them?
ครับเลี้ยงเข้ามาตรงนี้แล้วพยายามหาช่องยิงจะไหลมาตรงกลางฮอยเบี
Must take the lead here.
ยกให้กับทางขวาเดลานี่ซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ
And they have. You've got to say, it has been coming.
โอ้ โหมาได้ในช่วงท้ายของครึ่งเวลาแรกครับ เรียบร้อยครับเบอร์8ของทางฝั่งเดนมาร์กครับเรียบร้อยครับซัดประตูนี้ไปแล้วครับให้กับ เดนมาร์ก
Well, here we'll see it again.
นำ 1-0 ครับเดลานี่
A lovely passage of pure quality passing,
นี่ครับโอ้โหหลอก ล่อแนว
fluid as you like, and the thunderous strike to beat the keeper hands down is absolutely brilliant.
รับอยู่แล้ว ตัว ประกบหลุดหมด เลยครับ ไหลมาจนถึง ทางฝั่งเดลานี่ได้ครับนี่ การต่อบอลของเขานะครับสำเร็จผลในนาทีที่ 45 เนี่ยครับโอ้โห หลังจากต่อกันไปกันมานะครับสั้นๆจนสุดท้ายนี่มีช่องเปิดจนได้ครับแนวรับของทางฝั่งเวลส์ ก็เรียบร้อยครับนำไปแล้ว 1-0 ครับทางฝั่งเดนมาร์ก จะเป่าหมดเวลาเลยหรือเปล่าแล้วก็เรียบร้อยครับหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับเดนมาร์กนำอยู่ 1-0 ครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับด้วยการครองบอลที่เหนียวแน่นขนาดนี้ครับ แล้วนำอยู่ 1-0 อย่างนี้ก็ นะครับน่าจะเป็นการรักษาผลแล้วครับในครึ่งหลัง แล้วก็ทีมชาติเวลส์นะครับจะต้องกระเตื้องตัวเองขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่ครับยังไม่มีโอกาสยิงเลยแล้วการครองบอลครับ 71% ต่อ 29% ครับคือมัน โอ้โหเล่นอยู่ฝั่งเดียวครับตรงนี้ เอาครับมาดูในครึ่งหลังต่อนะครับ
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins.
เดนมาร์กได้ เคลียร์ก่อนครับ เจนเซ่น บอลไม่ได้หวือหวาอะไรเท่าไหร่ครับแต่ว่า ลูกที่เสียไปก็เป็นความผิดพลาดของแนว
Delaney.
รับ
Kerr has it.
เวลส์นะครับที่ ไม่รัดกุมพอ
Poulsen.
โพเซน
Kerr.
นะครับแคร์ นะครับปั๊มมาได้ครับเดลานี่ลูก นี้ไหลมาตรงกลางที่วินครับวิน
Chance to run at them.
ม้วนกลับมาก่อนครับพยายามหาเ พื่อนเชื่อมแล้วไหลมาตรงกลางตรงนี้ครับหอยเบียกไปทางซ้ายก่อนครับแล้วโอ้โหเบสไว้
It's opening up for them.
ให้กับเจนเซ่น พยายามหาช่องอยู่ครับ
Oh, showing good patience.
ยังคงต่อบอลเหมือนกับครึ่งแรกครับหอยเบียกมาที่ตรงกลางแล้วไหลต่อไปที่วินครับโอ้โหจะ
Delaney.
ต้องให้ชัวร์ให้ได้ครับก่อนที่จะยิง
Højbjerg with it.
ก่อนที่จะง้างเท้ายิงเนี่ยนะครับทางฝั่งเดนมาร์กนี่เอาชัวร์เลยทีเดียวไหลมาตรงนี้ครับ
Jensen.
ทำได้สวยครับเบสเวด
Fruitful looking attack.
นะครับขออภัยที่อ่านชื่อผิดครับเบสเวดโดนจิ้มไปครับโรดอน
Quick thinking to dispossess his opponent.
แล้วสกัดได้ลูกนี้ครับสวยทีเดียวครับฮอยเบียกบอลไปตกอยู่ที่เจนเซ่นครับ เบสเวดครับได้บอลก็โยนกลับมาแล้วยังโอ้โหไหล
Højbjerg.
บอลตรงนี้ครับ
Well, far from the ideal pass, you've got to say.
ไปอยู่ที่ฝั่งเวลบ้างครับ
Well, this man will get most of the plaudits for his contribution up to this point, Lee.
เดลานี่ครับ player to watch ของทางฝั่ง เดนมาร์ก
Well, his manager will be delighted with him. He's been spot on in this game, hasn't he?
เอาละครับเว ลขึ้น มาครับ อยู่ที่แรมซี่เล่นกับเบล
Energy, imagination, desire, and a steely determination.
แกเรตเบล ไหลกลับขึ้นมา โรเบิร์ต
Ramsey.
ไปมาตรงกลางครับแอมบาดูเล่นกับแรมซี่
Ampadu.
ยัง เจาะขึ้นไปไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ครับของทางฝั่งเวล
Chris Mepham. Kiefer Moore.
มาที่โม
This is looking threatening.
พยายามหาเพื่อนครับแรมซี่เลี้ยงจี้เข้าไปครับแต่ว่าไม่เจอช่องก็ขึงกลับมาก่อนไหลขึ้น โรดอนพยายามหาช่องครับแล้วให้คืนมาที่แรมซี่เล่นกับอัมปาดู
Ramsey.
เอาครับเวลเริ่มที่จะครองบอลมากขึ้น ครับดูว่าจะมีจังหวะที่เด็ดที่ขาดอย่างไร
Bale. Can they get in behind them?
มอครับลูกนี้ไหลไปติดแนวรับครับหอยเบียกอีกแล้วครับ
And intercepting it.
วันนี้เล่นตำแหน่ง กองกลางตัวรับได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆครับ ครับหอยเบียก
Højbjerg.
ไหลมาครับ
Happy just to retain the ball in their own half and draw out the opposition.
เดลา นี่ ของบอลเหนียวเหลือเกินครับแล้วไหลมาต้องการฮอยเบียก ให้กับคริสเตนเซน
Kerr has it.
ตรงกลางครับยัดมาที่วินแล้วเจอกันกับเจนเซนเจนเซนเล่นกับวินครับ
On the ball, Jensen.
เจนเซนก็ครึ่งบอลอยู่ครับไหลมาตรงนี้ลอดขาของทางฝั่งฮอยเบียกมาที่เดลานี่ เล่นกับโพเซนครับ โพเซน หาเพื่อนอยู่ครับแล้วจะจ่ายเข้ามาตรงกลางเป็นฮอยเบียก ฮอยเบียก ครึ่งบอลอยู่ตรงนี้แล้ว พยายาม หาจังหวะนะครับให้แนวรับของทั้งฝั่งเวลส์ได้เปิดเหมือนลูกแรกครับ เอาละครับตัดได้จ่ายบอลเสียครับทางฝั่งเดนมาร์กก็จะเป็นเวลส์ครับแดมซี่ม้วนอยู่ไหลมาแอมบาดู ไปทางซ้ายครับ เดนิเอลเจมส์ ไหลขึ้นมา ครับยังหาทางเจาะไม่ได้ครับทางฝั่งเวลส์โรดอนไปครับที่แรมซี่ แล้วจะจ่ายให้กับใครหันมาเจอกันกับเบล ไหลมามอพักบอลครับแล้วก็ วนคืนมาก่อนครับ โรดอนให้กับมอแล้วก็ไหลไปที่แรมซี่ครับหาเพื่อนโอ้โหเบลจะเติมแต่ก็หันหลังหนีครับโอ้โห เล่นอย่างนี้ครับจะหวังลูกตีเสมอก็ ยากเลยเดียวครับ โรเบิร์ต มาที่ แอมปาดูครับเล่นกับเดวิส ไหลมาตรงกลางมอ พยายามดึงจังหวะตรงนี้ครับแล้วกลับมาที่แอมปาดูครับ พยายามหาช่องที่ชัวร์ๆครับถึงจะจ่าย นี่ครับแต่ว่าของบอลได้เยอะครับแต่ว่าต้องเปลี่ยนเป็นจังหวะอันตรายให้ได้ด้วยนะครับแดเนียลเจมส์ แอมปาดูครับเล่นกับแรมซี่ เจมส์ให้กับแรมซี่ครับกลับมาที่โอ้โหต่อบอลกันอยู่อย่างนี้ <laughs> นาทีที่78แล้วครับ ถ้าเวลส์อยากเข้ารอบต่อไปครับจะต้องทำประตูตีเสมอให้ได้ก่อนครับแล้วค่อยว่ากันนี่ โอ้โหกะจะชิ่ง ไปเรื่อยๆหรืออย่างไรครับ <laughs> ทางมอได้บอล ก็เอาช่วยครับก็กลับมาที่แอมปาดูเล่นกับแรมซี่ <laughs> แล้วก็ต่อกันอยู่อย่างนี้ครับโอ้โห นี่มันอะไรกันแดเนียลเจมส์เข้ามาตรงกลางพยายามหาช่องอยู่แล้วจ่ายเสียครับไม่ถึงมอเป็นบอลโตของทั้งฝั่งเดนมาร์กครับเจนเซนให้กับวินไปแล้วครับ <laughs> ไปครับทางซ้ายออกมาครับเป็นเบรดเวดครับ ก็คืนกลับมา บอลอยู่ตรงกลางซะส่วนใหญ่ครับของทั้งฝั่ง เดนมาร์กนี่ก็ของบอลค่อนข้างเหนียวครับ แค่โยนมาตรงนี้ครับยังได้ดูครับเดลานี่จ่ายติดตรงนี้แต่ยังบอลยังกระชอกมาที่โพเซนวินไหลคืนเจนเซนครับเล่นกับฮอยเบก โอ้โหของบอลเหนียวจริงๆครับทั้งสองทีมนี้แต่ว่าไม่ค่อยมีอันตรายในการทำเกมรุกสักเท่าไหร่ครับ เจนเซนของบอลไปครับฮอยเบียกมาที่เดลานี่เล่นกันกลาง3คนนี่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับวันนี้
Jensen.
หมุนไปครับโอ้โหเล่นเป็นไดมอนด์ครับ
Delaney.
กลาง3แล้วก็หน้า1นี่ครับไหลไปเรื่อยๆพยายามหาช่องอยู่ครับ
Martin Braithwaite.
ไหลไปที่เบสเวดบ้างในบางที <laughs> เบสเวดก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ไหลคืนครับฮอยเบียกนี่
Højbjerg.
control บอลอยู่ตรงกลางเดลานี่เล่นกับวินวินกลับมาอีกเราแล้วปล่อย บอลลูกนี้เสียให้เบลเบลจ่ายให้มอครับมอจะทำอย่างไรเบลเติมไปทางข้างหน้าแล้วครับแต่ก็ชะลอ
And he takes it away. 1 minute of stoppage time has been added on.
กลับมาครับพยายาม เลี้ยงจีครับกัปตันแกเรตเบล
Ramsey.
ย้ายมาตรงนี้เป็นเบลเล่นกับแรมซี่แล้วยัดมาที่มอ
Given the circumstances, time running out.
มอพยายาม บังตรงนี้ครับแล้วหาตัวจ่ายอยู่ครับแล้ว
Using his physical strength to make sure he doesn't lose.
ตรงนี้หมด เวลาแล้วนะครับเป่าเรียบร้อย ครับ
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors, Lee.
90 นาทีครับก็เป็น อันว่าเดนมาร์กชนะไปได้ 1-0 ครับ
Well, split by that one goal.
ทีมชาติเวลส์นี่
That's how close the game was.
โอ้โหไม่มีจังหวะบุก
Neither team deserved to lose, really.
เลยครับ
It was so tight.
ซัด ไก่ก็ไม่ซัดครับแล้วก็โอ้โหเจาะต่อบอลกันอยู่ตรงนี้ครับภาคไปนี่ แทบไม่ได้
Well, as we run the rule over this man's work, positive after positive, Lee.
ลุ้นอะไรเลยครับ แล้วก็จบไปที่ 1-0 ครับที่เดนมาร์ก ชนะได้แล้วก็เป็นประตูชัยของคนนี้ครับโทมัสเดลา
He's always a man to watch for the opposition, but they couldn't keep tabs on him in that vital moment when he grabbed that goal.
นี่ครับเบอร์ 8ของทีม ชาติเดนมาร์ก ครับก็เป็นอันว่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนี้ก็ ต้องจอดไว้ก่อนครับสำหรับทีมชาติเวลส์นะครับส่วนทีมชาติที่จะได้ไปต่อก็คือเดนมาร์กครับเข้าสู่ 8 ทีมสุดท้ายครับแล้วเดี๋ยวเรามาดู ไฮไลท์กันครับ
And the game begins.
น่าจะมีแค่ช็อตเดียวนะ <laughs> จังหวะยิงเข้านี่ครับในนาทีที่ 45 ในครึ่งแรก
Must take the lead here.
ตรงกลางครับไหลมาให้เดลานี่ครับโล่งๆแล้วก็ซัดไปที่เสาไกล ครับ
And they have. You've got to say, it has been coming.
ผู้ รักษาประตูมาปิด ที่มุมแคบครับแต่ว่ายิงไปที่มุมไกลครับโทมัส เดลานี่ครับ วันนี้กองกลางของเดนมาร์กนี่เอาอยู่จริงๆครับ จบเกมไป0-1ครับทีมชาติเวลส์พ่ายให้กับ ทางฝั่งเดนมาร์ก ครับก็แมตช์นี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆ ชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ คอมเมนต์ได้นะครับว่า ผลบอลมันจะเป็นเท่าไหร่อย่างไรบ้างนะครับ ขอให้ดูบอลให้สนุกนะครับสวัสดีครับ